พระเจ้าธรรมิกราชในพระราชพงศาวดารเหนือ พระเจ้าสายน้ำผึ้งอยู่ในราชสมบัติได้ สี่สิบสอง ปี สวรรคตจุลศักราช สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ปีมะเส็งสัปปตศก พระยาธรรมิกราชา พระราชบุตรพระเจ้าสายน้ำผึ้งได้เสวยราชสมบัติมีช้างเผือกสองช้าง สร้างวัดมุขราช ประชาราษฎรสมณชีพราหมณ์เกษมสุขทุกชายหญิงเล่นเต้นรำมิได้มีวิวาทลักฉกกัน ทรงทศพิธราชธรรมบำรุงพระพุทธศาสนา ประเทศราชเกรงพระเดชานุภาพยิ่งนักแต่ดอกไม้ทองเงินขึ้นเป็นอันมากขนอนอากรบ่อนเบี้ยช่วงเรือลำละสิบเบี้ยสี่สิบเบี้ยมิให้เรียกแก่ราษฎรล้ำเหลือฝนตกตามฤดูน้ำงามตามฤดู เสวยราชสี่สิบสองปีจุลศักราชสี่ร้อยห้าสิบแปดปีมะเมียอัฐศกให้ขุดคลองบางตะเคียนออกไปบางยี่หน จุลศักราชหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีเถาะเอกศกพระองค์ทรงสร้างวัดกุฎีดาววัดหนึ่ง พระอัครมเหสีทรงสร้างวัดมเหยงวัดหนึ่ง พระองค์อยู่ในราชสมบัติ เก้าสิบเจ็ด ปี พระองค์สวรรคต ศักราช หกร้อยเจ็ดสิบสอง ปีมะโรงโทศก พระอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวิหารทรงธรรม กว้าง แปด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ผนังทั้งสี่ด้านชำรุดทรุดโทรม เดิมมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ปัจจุบันเลอะเลือนไปหมดแล้ว ด้านนอกพระอุโบสถมีกำแพงแก้วและใบเสมาหินชนวนล้อมรอบ บูรณะเมื่อราวสมัยรัชกาลที่สาม ภายในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาว วิหารตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของวิหารหลวง เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปัจจุบันปรากฏร่องรอยหลักฐานเหลือเพียงส่วนฐานของอาคารเท่านั้น ภายในอาคารด้านทิศตะวันออกมีฐานชุกชีสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปประธานและส่วนของฐานเสา